ฟาร์มอะโกรสวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำโปรยกชุดนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่คุมวัชพืชก่อนงอกจนถึงข้าวออกรวงเลย ชุดนี้ทั้งหมด 10 ไร่จะมียาอะไรไปบ้าง ดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดคุมหญ้าในนาข้าวนะคะ ใช้ได้กับนาข้าวทุกชนิด ทั้งนาดำ นาโยน นาหว่านน้ำตมนะคะ ชุดนี้ใช้ได้ 10 ไร่นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่อายุข้าว 0 ถึง 3 วัน หรือหว่านปุ๊บดำปุ๊บ ฉีดคุมทับได้ทันที ชุดนี้ประกอบไปด้วยนูกาดขนาด 1 ลิตร 3 ขวด บวกด้วยซินเทค SG 100 กรัม 2 ซองนะคะ ถ้าหากว่าใช้กับโดรนก็ผสมหมดนี่ใช้ได้ 10 ไร่นะคะ แต่ถ้าผสมน้ำ 200 ลิตร แนะนำให้ใช้เป็นนูกาดขนาดลิตรครึ่งนะคะ บวกกับซินเทค SG 1 ซอง ผสมน้ำ 200 ลิตรได้เลยจ้า ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ข้าวขึ้นสวยสมบูรณ์ดีไม่ชะงักงันค่ะ มาต่อกันที่ชุดนี้ค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ เป็นชุดดูแลข้าวเล็ก เร่งราก เร่งการแตกกอ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลง ป้องกันโรคนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ข้าวอายุ 20 วัน ถึง 30 วันเป็นต้นไปนะคะ ประกอบไปด้วยดูพาร์ทขนาด 1 ลิตร 1 ขวด บวกอันกอไฟนะคะ ป้องกันเพลี้ยไฟ หนอนม้วนใบ หนอนกอ 1 ขวด 1 ลิตร บวกด้วยฟูฟูวันขนาด 1 ลิตร 1 ขวด ป้องกันโรคใบไหม้กับใบแห้ง ใบจุดใบขีดนะคะ อัตราการใช้ก็คือดูพาร์ท 500 ซีซี บวกกับอันกอไฟ 500 ซีซี แล้วก็บวกอีกตัวนึงค่ะ ฟูฟูวันที่ขาดไม่ได้อีก 500 ซีซีนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดได้ประมาณ 3-5 ไร่ แต่ถ้าใช้โดรนนะคะ ก็ผสมหมดเลยค่ะ ที่ให้ไป 3 ขวดนะคะ จะฉีดได้ประมาณ 10-15 ไร่ด้วยกัน มาต่อกันชุดที่ 3 ค่ะ เป็นชุดรับท้องข้าวนะคะ แนะนำก่อนฉีดนะคะ เช็คก่อนเลยว่าแปลงเรามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคนะคะ หนอนกอ หรือใบจุดใบขีด ที่สำคัญนะคะ ต้องดูด้วยว่าต้นข้าวเรามีปัญหาหรือเปล่า ชะงักงันหรือเปล่านะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างชุดนี้นะคะ ชุดรับท้องข้าวจะประกอบไปด้วยโครโนส 1 ลิตรนะคะ บวกด้วยออน่านะคะ ขนาด 500 ซีซี 1 ขวด และไลออน SP 100 กรัม 4 ซอง ชุดนี้นะคะ เน้นเลยค่ะในเรื่องของการเพิ่มน้ำนม เร่งแป้ง เพิ่มน้ำหนัก และที่สำคัญป้องกันโรคแมลงด้วยในตัว อัตราการใช้นะคะ โครโนสนะคะ 500 ซีซี บวกกับออน่านะคะ ประมาณ 250 ซีซีค่ะ และไลออน SP 2 ซอง ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดได้ประมาณ 3-5 ไร่นะคะ ถ้าหากลูกค้าใช้โดรนนะคะ ก็ผสมหมดชุดนี้ได้เลยค่ะ ใช้ได้ประมาณ 10 ไร่นั่นเอง อย่าลืมนะคะ เช็คก่อนฉีดเลยว่าแปลงเรามีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า ระยะนี้ต้องเช็คให้ดี แล้วก็ตรวจสอบให้ดีค่ะ ต่อกันชุดสุดท้ายเลยค่ะ เป็นชุดรับรวงนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ ช่วยในเรื่องของข้าวเมล็ดเต่ง รวงโต น้ำหนักดีนะคะ ที่สำคัญคือไม่มีโรคแมลงรบกวนค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยโครโนส 1 ลิตร 1 ขวด บวกกับโครโนสพาร์ทนะคะ 500 ซีซี 1 ขวด อีลีโนส 1 ลิตร 1 ขวด และอันกอไฟนะคะ 1 ลิตร 1 ขวด อัตราการผสมนะคะ ถ้าหากว่าใช้โดรนเนี่ยก็ผสมหมดนี่ได้เลย ใช้ได้ประมาณ 10 ไร่ แต่ถ้าผสมน้ำนะคะ 200 ลิตร ก็ใช้โครโนส 500 ซีซี โครโนสพาร์ท 250 ซีซี บวกอีลีโนส 500 ซีซี อันกอไฟด้วยค่ะ อีก 500 ซีซี ฉีดได้นะคะ 3-5 ไร่ต่อถังค่ะ ดูแลให้ครบนะคะ จบในชุดเดียวนะคะ กับโปรยกชุดจาก farmagro นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0945624455 อย่าลืมกด 1 นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ นาของคุณก็จะได้ผลผลิตที่งดงามค่ะ ขอบคุณนะคะ